เก้า อาหารต้านมะเร็งนะคะ ในมือของพยาบาลจุ๋มคือมะขามป้อมค่ะ หนึ่งในเก้าชนิดของอาหารที่ช่วยต้านการเกิดเซลล์มะเร็ง หรือรักษาเซลล์มะเร็งได้ เอามาดูอาหารดีๆกันว่ามีอะไรบ้าง เพื่อเราจะเอาไปบำรุงร่างกายของเรานะคะ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ เมล็ดแฟกนะคะ ช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ สองนะคะ บรอกโคลี ถ้าจะให้ดีบอกว่าทานพร้อมวาซาบิจะเพิ่มคุณภาพของการไปทำลายเซลล์มะเร็งได้ถึง สาม เท่าเลยค่ะ และข้อสามนะคะ มีอยู่ในทุกครัวเรือนนั่นคือกระเทียมและหอมแดงค่ะ อันนี้มีสารกำมะถันที่ไปทำลายล้างเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดีค่ะ และสี่นะคะ เกากี้หรือโกจิเบอร์รี่ เป็นผลไม้หรืออาหารที่ผสมในสูตรยาจีนเกือบทุกสูตรเลยนะคะ ของดีทำลายเซลล์มะเร็งค่ะ และห้านะคะ อันนี้ก็อยู่ในครัวของเราเองค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวช่วยทำให้ร่างกายเรามีภาวะเป็นด่าง ซึ่งมะเร็งไม่ชอบค่ะหกนะคะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศมีสารไลโคปีน ช่วยต่อต้านป้องกันเซลล์มะเร็งที่เกิดกับต่อมลูกหมากค่ะ และเจ็ดค่ะ น้ำหมักชีวภาพต่างๆนะคะ พวกไซเดอร์ต่างๆ สามารถทานได้ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของลดและกำจัดเซลล์มะเร็งได้นะคะ ส่วนข้อแปดนะคะ ผักที่เอาไปดองค่ะ โดยที่ไม่มีเนื้อสัตว์ หรืออย่างเช่นพวกกิมจิ นัตโตะ เทมเป้นะคะ หรือแหนมเห็ดสดของเราเนี่ยค่ะ ช่วยไปเพิ่มนะคะ โปรไบโอติก หรือแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเราลดการเกิดเซลล์มะเร็งได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ อันดับเก้าค่ะ มะขามป้อมที่มากไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ลองหามาทานกันนะคะ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ